สวัสดีครับ มื้อนี้จะไปเอาไม้ลงเตานะครับ เอาถ่านลงเตา เดี๋ยวพี่น้อง กำลังเตรียมของอยู่บ้านอยู่ เดี๋ยวผมปิดบ้านให้ครับ แดดบ่ได้ ไปพี่น้อง สิไปเผาถ่าน ไป นี่ครับ เตรียมรถเรียบร้อย เป็นรถสามล้อ เตรียมไว้เรียบร้อย โอ้ น้ำมันเครื่องไว้ใส่เลื่อยยนต์ ปิดบ้าน เตาถ่าน ว่านมาเก็บ ใช้ได้หลายรอบแล้ว ใส่ไม้จั่งซี้ละ ไม้น้อยใส่ก่อน มื้อนี้สิเอาลงเตา สิทำการเผาเตานะครับ นี่กองไม้ ลักษณะเตาก็เป็นจั่งซี้ละ นี่รถเจ้าของ <laughs> สามล้อ นี่ละ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง นี่นะครับ ข้างเทิงเป็นจั่งซี้ ใส่ไม้ ฟัง ต้องหายใจมัน ปล่องควัน ปล่องควัน อันนี้ก็เป็นจั่งซี้ละ มื้อนี้สิทำการเผามัน มื้อนี้สิทำการจุด เอา เดี๋ยวเคลียร์กัน เอาไม้ลงเตากันพี่น้อง ได้เอาไม้ลงเตาแล้ว เอาทีนี้ ต่อไปเป็นการเรียงนะครับพี่น้อง โอเค นี่ เรียงได้สักพักละ นี่น้อง ตอนแรกเราก็ปูลายไม้ขวางซะก่อน อาจจะมืดนิดนึง บ่เห็น เฮ็ดลายขวาง แล้วบัดนี้ก็ตั้ง ลักษณะตั้ง นี่ก็เตรียมไว้ เป็นไม้กระถิน ไม้มะขามแปรนะครับ มะขามเทศนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้มันแล้วเนาะพี่น้อง บ่พอ เอาขึ้นมากองไว้นี่ บ่พอ เดี๋ยวสิได้ขนลงขึ้นมาอีก เหลือหลายอยู่ อยู่ในพอเตาพุ้นน่ะ โอเค สิเบิดบ่บาด ฝนมาหลายแล้วบาด พอดีเตาละ เตาละพี่น้องเอ้ย เผาได้หลายแล้ว เผาหลายเตาแล้วล่ะ หลายแล้ว โอเค ฟ้าวใส่ เดี๋ยวผมสิจุดให้เบิ่งพี่น้อง เอาไม้ใส่เต็มแล้วบาดนี้พี่น้อง นี่ละ ใส่เต็มแล้ว ผมลืมบอกไปว่าผมใส่ท่อขนาดมันวงน้อยนะครับ ขนาด 80 เซนครับ ซ้อนสอง ซ้อนสอง ซ้อนกันสอง สองท่อครับ กะเผาไว้ใช้ในครัวเรือนครับ ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง อาจจะมุมอาจจะบ่นั่นปานใด ผมสิใส่อันนี้ ปิดนะครับ ปิดเตา ใส่ตรงนี้ปิดเตา กวาดดินออก ทำการปิดเตา แล้วก็สิได้จุดไฟ ครับ โอ้ บ่แจ้งปานใดเว้ย กล้องนี่ นะ อันนี้ มุมนี้แจ้งแล้วนี่ ผมทำการอันปิดฝาแล้ว ไปเบิ่ง ผมปิดฝาแล้ว มันสิเป็นจั่งซี้ บัดนี้ มันสิเป็นจั่งซี้ เนี่ย มันมีถ้วยอยู่นี่ ครับ ผมก็สิค่อยๆ เกลี่ย เกลี่ยดินถมขอบไปก่อนนะครับ บ่ทันได้จุดเด้ ค่อยๆ เกลี่ยถมขอบไปก่อนครับ ตรงนี้ ตรงนี้นี่ ท่อนี่ ผมสิใส่ตัวนี้ นี่ ท่อนี่ นี่นะครับ ภาพอาจจะ อันนี้มันจับผู้เดียวเนาะพี่น้อง เออ นี่ผู้เดียว เดี๋ยวผมใส่ มันถูกล็อกมันกัน นี่ละ โอเค เกลี่ยดินถมลง จะเป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้ ส่งพวกห่างๆ พวกนี้ ชิดมันเขา มันก็จะเกลี่ยดินถม ถมแต่ผมบ่ถมบดเด้ มันสิจ้องช่องหูไว้ มันสิติดไฟง่ายๆ เอาไปเบิ่งกันขั้นตอนการจุดติดไฟเลยครับ ขั้นตอนการติดเตา ต้องเตรียมไม้ อ้อย เตรียมไม้อ้อย วัสดุเหลือใช้ ง่ายๆ ไม่ต้องง่ายๆ เป็นวัสดุเหลือใช้ อย่างทุกอย่างเลย โอ้ย อยากเฮ็ดไหม เดี๋ยว เดี๋ยว มันต้องเจอขี้ฝอย ฝอยกับขี้เงี้ยนะ ไม่ ผมก็หาอยู่แถวนี้แหละ ไม่น้อยๆ นี่แหละ เอาไว้ ใส่กับติด นี่แหละ ดังปากเตา เอาเข้าไปข้างในบ่ได้เนี่ย เอาเข้าไปข้างในมันดับ ดังนี้นี่แหละ มันติด ค่อยๆ ซุกไฟเข้าไป ผมบางคนน่ะ ผมสิติดถึงเทิง ติดปากเตานะครับ ติดด้านบน แต่ว่าผมสิติดด้านล่าง ติดด้านล่าง ด้านล่างดีกว่า ข้างบนมันก็ติดง่ายอยู่ แต่ว่าฝาผมติดเนี่ยเป็นฝาแผ่นมันบ่ล่ะ มันบ่แม่นฝาแผ่นเหล็กที่มันติดปื้มทีเดียวนะ อันนี้ของผมใส่เป็นแผ่นปูนมาติด จะได้ต้องติดข้างล่าง เตาแบบนี้มันอบได้ดีนะพี่น้อง อุณหภูมิมันได้ พวก 200 ลิตร 1,200 ลิตร ผมก็เคยเฮ็ดมาแล้ว แต่ว่าบ่ดี คุณภาพบ่ดี ถ่านนะ สุกแน่บ่สุกแน่ เป็นขี้เถ้า เพราะว่าอบบ่ได้นะครับ นะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนะครับ ไฟมันก็ลุกบับบับบับแล้วก็รอมันติดสักพักหนึ่ง ก็สิใช้เวลาประมาณจัก 5 นาที หรือ 10 นาทีละพี่น้อง นี่ควันเริ่มออกปลายท่อเห็นนะ นั่นเห็นนะ ปลายท่อ แต่ว่าผมบ่ปิดเบิดเด้ เนี่ย ผมสิจ่งช่องอันนี้ไว้อยู่ เพราะควันมันขึ้นนะ ควันมันติดง่ายๆ นี่ปลายท่อมันก็ค่อยขึ้นจังซี่ล่ะ เนี่ย ลองนี่ ที่ผมจะเบิ่ง เห็นนะ เป็นฮูจงโป่งอยู่นะ นี่ นั่นละ ปิด บ่ให้ปิดเบิด พอแต่มันติดแล้ว ก็จั่งมาเบิ่ง แต่ว่าก่อนสิมาเบิ่งนี่ ต้องให้มันติดข้างล่างซะก่อนเนาะพี่น้อง สุดแล้วอีกจักหน่อยจั่งสิมาเบิ่ง ทีนี้ควันกำลังขึ้นนะครับ ควันกำลังทางขึ้น ก็บ่ทันแฮงปานใดควัน ควันกำลังทางขึ้น ปิดนะ ทีนี้ก็ถอดฟืนออกแล้ว ก็ปล่อยอันนี้ไว้สักพักหนึ่ง อีกจักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะมาเบิ่ง เดี๋ยวจะสิได้ปิดนะครับ โอเคครับ หลังจากโดนเติบ หลังจากโดนเติบนะครับ หลังจากโดนเติบนี่ ก็มาเบิ่งอีกเทื่อ ควันก็บ่เท่าใด ควันมันขึ้นก็บ่เท่าใดนะครับ แต่มันปิดยังทันได้ ตอนนี้ ปิดยังทันได้ ยังทัน แสดงว่าอันข้างใต้เนี่ย มันยังบ่ทันได้ติดดี ไฟยังบ่ทันได้ติดดี มันเลยเฮ็ดให้เป็นจั่งซี้ คาดว่าสิถิ่มไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันติดซะก่อน จั่งสิมาปิดใหม่อีก ครับ เพราะว่ามันบ่ทันได้ปิด แม่นเฮาปิดเดี๋ยวนี้มันก็ดับคือเก่าครับ มันปิดเดี๋ยวนี้ก็ดับคือเก่า นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าควันนี่มันขึ้นคักๆ นี่ก็สิโอเคอยู่นี่ แต่ว่าก็ทั่งขึ้นแฮงอยู่ดอก แต่ว่าผมบ่ทันได้ปิด ผมบ่ทันได้ปิดนะครับ บ่ทันได้ปิดพวกนี้ พวกหลังมันนี่ ติดสักพักก่อน โอเคครับพี่น้อง